โลกใช่ไหมคะ นี่โลกเราใช่ไหมคะประเทศไทยนี่คืออะไรคะ ดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นลูก ไฟขนาดใหญ่ โลกหมุนประเทศไทยมาเจอดวงอาทิตย์ปึ้มกลายเป็นเวลา สุดยอด ดูในนี้หนูดูในนี้เห็นดวงจันทร์ไหม เห็นไหมคะเดี๋ยวจะแจกให้น้องพาก่อนเลยกับแจกให้สุดหล่อฝั่งนู้นสุดหล่อชื่ออะไรคะ ฟิกเหรอคะเดี๋ยวจะแจกให้ฟิก หน้าจอของพาขึ้นนะคะนี่อันนี้ของพาเครื่องของพานะคะให้พาเปิดคำว่า Solar Walk Kit Solar Walk Kit นะคะนี่ก็จะเรียนรู้เรื่องดวงจันทร์และดวงดาวรวมทั้งโลกด้วยนะคะนะ เข้าใจไหมคะนะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะเรียกว่า Star Walk Kit นะคะเป็นให้เด็กๆเรียนรู้นะคะให้ดูเรื่องของดวงอาทิตย์เมื่อสักครู่นี้ดูกันไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวคุณครูจะให้เรียกแล้วก็ให้ตอบให้คุณครูดู ดวงจันทร์หมุนรอบโลกหนึ่งรอบเท่ากับกี่วัน กี่วัน โอ้นี่เขากำลังจะไปไหนแล้ว เขาจะไปไหนเขาจะไปไหน เขาจะไปดวงจันทร์นี่ไปอันนี้คืออะไรคะ และนี่อะไร และอะไร ดวงจันทร์เอาล่ะโชมีตัวนี้ โชมี เข้าไปก่อน แป๊บหนึ่งตอนนี้ทุกคนใช้ทุกคนมีโชมีหมดเลย ตั้งดีๆครับตั้งให้เหมือนเพื่อน จันทร์ให้สีแดงแทนดวงอาทิตย์สีฟ้าแทนโลกสีเหลืองแทน เชิญค่ะ เมื่อกี้เราศึกษาแล้วใช่ไหมอะไรอยู่ก่อนอะไรอยู่หลัง โอ้อะไรอยู่ก่อนอะไรอยู่หลัง Small ดวงอาทิตย์เสร็จแล้วก็เป็น น้องใครครับ ไหนใครเสร็จแล้ว แล้วดวงจันทร์กับ ดวงอาทิตย์อะไรใหญ่กว่า หาไหนดูซิ ไหนใครเสร็จแล้วคุณครูขอ เขาแบ่งเสร็จแล้วเนาะเขียนว่าอะไรบ้าง ไหนดูซิ ไหนซิ เราเรียนรู้แบบทันสมัยนะคะ เดี๋ยวพัดเปิดปุ๊บหน้าจอขึ้นแบบนี้ปั๊บ นะเด่นอยากโชว์ใช่ไหมเป๊ะเลยยกมือขึ้นเลขที่ไหนเราอะ อะไรนะคะ27ใครอีกใครทำเหมือนเพื่อน
ยกมือสิพายกมือสิพา
37
คนไหนทำเหมือนยกมือโชว์แฮนด์
28เท่าไหร่คะสุดลาแก้นะเดี๋ยวครูจะให้แก้แล้วมีอีกมีโลกผ่าซีกไปสองซีกเลย โลกแตก โลกแตกแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้นะโลกแตกแบบนี้ไม่ได้นะคะเนาะ
ครับ มีอะไรแมว แมวมังคืนเหรอคะ
แม่มากะวะ
กลางวันของน้าเด่น กลางวันมีผีเสื้อมีเด็กชายพีระเมศ
50
ยัง
13
50เลย
20
เลขที่31
31นะคะ
น้อยอ่ะเลขที่8ครับ
8ครับเนี่ยคนนี้นะทั้งไหว้สวยทั้งพูดเพราะตลอดเลย
4ครับ
4ครับ 40% มีไหม เฉลยว่า
ทำให้ผ้าแห้ง
ทำให้ผ้าแห้งเพราะแสงแดดส่องลงมาใช่ไหมคะในตอนกลาง
ทำให้ผ้าแห้ง
วันในตอนกลางวันใช่ไหมคะทำให้ผ้า แห้งนะคะข้อต่อไปที่ผิดกันเยอะๆก็คือ เราไม่สามารถเห็นสิ่งใดพร้อมกันบนท้องฟ้าได้ ตอบค่ะ
ดวงจันทร์ ก้อนเมฆก็ดวงดาว
โอ้เราไม่สามารถมองเห็นได้หรอเวลาเรามอง
มองเห็นได
เห็นได้ไหม
้ เห็น
ได้อะไรที่มองเห็นไม่ได้คะ
โลก
อะ ในเฉลยไม่มี
ไม่ใช่โลกอื่น
อะไรนะ มีดวงอาทิตย์กับเมฆแล้วก็ดวงอาทิตย์กับดาวเหนืออะไร
ดาวเหนือ
ดวงอาทิตย์กับ
ดาว
ดาวเหนือเพราะว่าแสงอาทิตย์มาทำไมคะ
เหนือ
ส่องมากๆเลยใช่ไหม
ใช่
กลบแสงอะไรเอ่ยกลบแสงดาวหมดเลยใช่ไหมคะ สนุกเนาะไม่อะไรคะ ดวงดาวดวงอะไร ท้องฟ้า และอะไรอยู่ตรงกลาง โลกแล้วใครเลยคะดวง เราเห็นดวงอาทิตย์ในเวลา เราเห็นดวงจันทร์ในเวลา ใครที่ต่ำกว่า60ไปทำไม ทบทวนวันนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ